สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่าน วันนี้เกษตรอินทรีย์ก้าวไกลก็จะนำวิธีการทำมะม่วงนอกฤดูมาแชร์กันครับ ก่อนอื่นชมบรรยากาศ ในไร่ผมก่อน บริเวณนี้ มะม่วงอายุประมาณสี่ปีนะครับ เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองแล้วก็มีฟ้าลั่นแจมอยู่บ้าง ส่วนด้านหลังนี้ก็ ที่มองเห็นมุมไกลๆนั้นก็อายุประมาณสัก สิบสองถึงสิบห้าปีละ อายุเยอะแล้วนะครับ ในส่วน บริเวณด้านหน้านี้ก็อายุสี่ปี ขั้นตอนแรกในการ จะทำมะม่วงนอกฤดูก็คือ เราจะต้องบำรุงก่อน นะ ต้องมีการใส่ปุ๋ยนะ <coughs> วิธีการใส่ปุ๋ยวิธีที่ น่าจะโอเคที่สุดก็คือ ใช้รถไถนะครับ ไถ เป็นวงกลมนะ รอบทรงพุ่มนะครับ แล้วก็โรยปุ๋ย นะ แล้วก็ กลบดินอีกทีหนึ่ง น่าจะเป็นวิธีที่โอเคที่สุดนะครับ เพราะว่าปุ๋ย จะไม่ระเหยไปในอากาศ แล้วก็จะไม่ได้ละลายไปไหนนะ ในส่วนของผมก็ได้วางระบบน้ำเอาไว้นะ ถ้าเกิดว่าจะใช้วิธีนั้นก็คงไม่ไม่สะดวก ไถไปอาจจะโดนท่อน้ำได้ ก็จะใช้วิธีนี้นะครับ โดยการ เกลี่ย เกลี่ยใบนะครับ เกลี่ยวัชพืชนะครับ มาไว้ที่บริเวณรอบๆทรงพุ่มนะครับ ซึ่งใบหรือวัชพืชพวกนี้ ก็จะ ย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยให้เราอีกทีหนึ่ง ในการเกลี่ยนี่ก็จะมีประโยชน์อย่างหนึ่งนะครับ เราจะได้ดูว่า บริเวณต้น มี ตัวด้วงตัวหนอนไปเจาะกินต้นมะม่วงเราไหม แล้วก็เป็นการกำจัดวัชพืช ไปในตัวด้วย จริงๆไม่ต้องทำสะอาดถึงขนาดนี้นะครับ เพราะว่านี่ พอดีจะทำคลิปแชร์ให้เพื่อนๆดูก็เลย ทำสะอาดเป็นพิเศษนิดนึง จะว่าสร้างภาพก็ได้นะครับ อ่านี่นะครับ ทำให้ได้ขนาดนี้อ่าเป็นดีที่สุดนะครับ วัชพืชไม่มี นะครับ แล้วก็สังเกตดูต้นด้วยว่ามีพวก หนอนพวกด้วงเจาะต้นไหม จะได้ดูด้วยในคราวเดียวกัน ในการทำคลิปของผม ผมจะเน้นภาพนะครับ เพราะว่าจะเป็นการสื่อ ในสองด้าน ถ้าหากบรรยายอย่างเดียว บางครั้ง ข้อมูลอาจจะผิดพลาด แต่ถ้าเราได้ชมภาพไปด้วย เราก็จะมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้น ที่ใบไม้หรือใบของมะม่วงที่เราเกลี่ยๆมานะครับ ก็จะเป็นปุ๋ยให้เราเป็นอย่างดีนะครับ นั่นไง สงสัยเอี่ยมจนหน้านอน กาแฟสักถ้วยไหมครับพี่ จากนั้น เราก็ทำการใส่ปุ๋ยนะครับ ต้นหนึ่งก็ใช้ประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลนะครับ สำหรับปุ๋ยใช้ ก็คือสูตร สิบหก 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 แล้วก็ หก สาม สาม เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ แล้วก็ ปุ๋ยยูเรียนะครับ สำหรับสัดส่วนก็ดูตามคลิปได้เลย หลังจากที่เราหว่านปุ๋ยเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการตัดแต่งกิ่ง นะครับ ตัดแต่งกิ่ง ซึ่งพยายามทำตามลำดับนะครับ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องทำงานซ้ำซ้อนนะครับ ถ้าสมมติเราแต่งกิ่งก่อน เราจะต้องมา เกลี่ยใบออกถึงจะหว่านปุ๋ยได้ เพราะฉะนั้น เราพยายามทำลำดับงานได้ถูกต้องนะครับ เพราะว่างานจะได้ไม่ต้องซ้ำซ้อน ในการตัดแต่งกิ่งนี้ก็ต้องทำทุกปีนะครับ จุดประสงค์ก็คือ เพื่อให้ เรากำจัดไอ้ กิ่งที่ ชำรุดเสียหายหรือว่าไม่ดีออกนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นการ ให้แสงเข้าถึงด้วยนะครับ ถ้าเกิดใบหนาเกินแสงเข้าไม่ถึง พืชก็ไม่สามารถที่จะ ออกดอกออกผลได้นะครับ สำหรับการหว่านปุ๋ยหรือโรยปุ๋ยก็เว้นระยะ ห่างจากต้นประมาณหนึ่งเมตรพอนะครับ บางตำราก็บอกว่าหว่านบริเวณทรงพุ่ม ตรงนี้ ก็ดูแล้วจะไม่เหมาะสมนะครับ เพราะว่าเราหว่านลักษณะนี้ถ้าเกิดว่าฝนตกมาหรือว่าโดนน้ำ ปุ๋ยก็จะละลายไปหาทรงพุ่มเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา โรยไว้บริเวณทรงพุ่ม ฝนตกมาหรือว่าโดนน้ำ ปุ๋ยก็จะละลายไปนอกทรงพุ่มนะครับ ไม่มีประโยชน์ สำหรับต้นไม้เรานะครับ จะมีประโยชน์สำหรับหญ้ารอบๆมากกว่า นี่คือภาพที่แต่งกิ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ การแต่งกิ่งก็มีหลายสูตรนะครับ แล้วแต่ เจ้าของสวนชอบนะครับ อย่างของผมนี่ก็คือ จะแต่งในลักษณะที่ ปีหนึ่งแต่งให้บาง และปีหนึ่งก็ แต่งไว้ให้หนาพอสมควรนะครับ เพื่อที่ พืชจะได้กระตุ้นนะครับ กระตุ้นพืชด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราแต่งแบบเดิมซ้ำๆ พืชก็จะเกิดการเคยชินนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็น คลิปแรกนะครับ ก็จะจบ ภายในสองคลิปนะครับ คลิปแรกก็จะเป็นงานเบสิกนะครับ งานพื้นฐานนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ นี่คือลักษณะการเกลี่ยใบนะครับ เกลี่ยให้กบปุ๋ยนะครับ แล้วก็เว้น ไว้บริเวณโคนต้นไว้สำหรับราดสารนะครับ นี่บริเวณด้านหน้าแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ไร่ติดเขานะครับ สวยงาม ใครอยากมาเที่ยวก็ยินดีต้อนรับนะครับ เชิญนะครับ มาเที่ยวนะครับ ติดภูเขา เนื้อหาก็มีไม่มากนะครับคลิปแรก แล้วก็สำคัญก็คือหลังจากที่เราหว่านปุ๋ย ตัดกิ่งเรียบร้อยแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือทำอย่างไรให้พืชเราต้นไม้เราได้รับปุ๋ยโดยทันที วิธีก็คือต้องให้น้ำนะครับ เพื่อไปละลายปุ๋ยนะครับ ถ้ามีระบบน้ำก็ถือว่าโอเคนะครับ ท่านใดมีระบบน้ำถือว่าโอเค แต่ถ้าไม่มีระบบน้ำก็ ถ้ารอน้ำฝนมันก็อาจจะไม่ทันการนะครับ อาจจะไม่ทันการ บางครั้งมันก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับ ฝนฟ้าฝน ตกก็ตกซะเหลือเกิน ถ้าไม่ตกก็เว้นช่วงไป ตรงนี้ก็ต้อง ลุ้นกันนะครับ ถ้าทางให้ทางที่ดีก็คือถ้ามีทุนนิดนึงก็ติดระบบน้ำเลยนะครับ เราจะได้วางแผนได้ถูกต้อง คลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปที่สองก็จะเป็นคลิปที่พิเศษนะครับ เราจะทำยังไงให้มะม่วง ออกผลได้นะครับ การดูแลดอก การดึงดอก การราดสาร การดูแลใบนะครับ จะอยู่ในคลิปสองนะครับ คลิปตอนจบนะครับ ถ้าใครสนใจ อยากจะทราบก็กดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวผมจะรวบรวมมาเสนอนะครับ ซึ่งวิธีการนี้ก็คือเป็นแนวทางนะครับ แล้วแต่สถานที่แล้วแต่ภูมิอากาศนะครับบางสถานที่ก็อาจจะ ไม่มีไม่ได้ทำในลักษณะนี้นะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์หนึ่งนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปหน้าเป็นตอนจบนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ